สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam ด้วยนะครับวันนี้ก็มีแอปพลิเคชันใหม่มาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้โดยตรงโดยที่เราเนี่ยสามารถทำฟรีได้โดยไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วก็แอปนี้เนี่ยสามารถถอนเงินได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะครับมีการแจก True Money Wallet ด้วยเนาะก็เดี๋ยวเรามาทำการสร้างซองกันก่อนนะครับซึ่งซองที่ผมจะสร้างในวันนี้เนาะก็ มีมูลค่าเอาไป15 บาทละกันนะครับแบบสุ่มจำนวนเงินเนาะคนที่ได้รับทั้งหมด ผมเอาทั้งหมด5คนละกันนะครับก็กดสร้างไปเลยเนาะซองมูลค่า15 บาทตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ซองตรงนี้นะครับก็สามารถดูคลิปวิดีโอต่อได้นะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการหาเงินยังไงนะครับก็เราไปดูกันเลยนะครับว่าแอปนี้จะทำเงินให้เราได้ยังไงเนาะใครที่มารับชมเป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์เนาะฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแจ้งเตือนช่อง Richteam ไว้ด้วยนะครับเวลาผมมีการอัปเดตคลิปในการหาเงินใหม่ๆรวมถึงการแจกซอง True Money Wallet นะครับเพื่อนๆจะได้ถูกแจ้งเตือนเป็นคนแรกนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับแอปในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า BubbleExpert นะครับสำหรับคนไหนที่สนใจเนาะเดี๋ยวผมก็จะแนบลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยก็จะรองรับแค่ระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับที่สำคัญเลยแอปนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะที่เราเข้ามาเล่นนะครับแค่ติดตั้งแอปกรอกเบอร์นะครับก็สามารถรับเงินเริ่มต้นฟรีเข้า True Money Wallet ไปได้เลยนะครับสำหรับคนไหนที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าเจ้าแอปนี้เนี่ยจะมีวิธีการทำเงินให้กับเราได้ยังไงนะครับก็ให้เราเนี่ยกดเริ่มเกมไปเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการยิงลูกบอลเนาะให้มันโดนสีที่มันมีตรงนี้นะครับสีเหลืองก็ยิงสีเหลืองนะครับแล้วก็ในส่วนของกล่องเพชรตรงนี้นะครับหีบสมบัติตรงนี้เนี่ย ในกล่องนะครับก็จะเป็นเพชรเนาะซึ่งเราก็สามารถกดเพื่อไปดูโฆษณาแล้วก็รับเพชรได้เลยนะครับตรงนี้ก็ ขออนุญาตยังไม่กดละกันนะครับแล้วในส่วนของเพชรนะครับรายได้ช่องแรกที่เราจะได้เลยก็เป็นในส่วนของ เพชรที่เราดูโฆษณาแล้วมาสะสมอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราเนี่ย จิ้มไปที่กระเป๋าเพชรได้เลยนะครับซึ่งในส่วนของกระเป๋าเพชรตรงนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับอันอื่นๆเนาะซึ่งตอนแรกที่เรากด ดูโฆษณามานะครับเราจะได้รับเลยเนาะมูลค่า1บาทเนาะก็คือ100เพชรนั่นเองนะครับทุกๆ100เพชรจะมีมูลค่าเท่ากับ1บาทนะครับแล้วก็ สมาชิกใหม่อย่างเรานะครับก็คือสามารถ ถอนยอด 1.5 ตรงนี้ได้1ยอดเท่านั้นนะครับอ๋อขออภัยนะครับทุกคนมันไม่ใช่ยอด 1.5 บาทนะครับแต่ว่ามันเป็นยอด 1.5K นะครับซึ่งผมก็มองว่า ไอ้พวกการเก็บเพชรตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่ 1,500 3,000 6,000 9,000 15,000 แล้วก็ 30,000 มันค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับและที่สำคัญเนี่ย การเก็บและแลกด้วยเพชรเนี่ยมันต้องเช็คอินเนาะตรงนี้นะครับถึง 12 วันเลยทีเดียวนะสำหรับการเริ่มต้นแลก 1.5K หรือว่า 1,500 บาทนะครับก็ ถือว่ายากเกินไปนะครับแต่เพชรตรงนี้ก็ถือว่าเก็บง่ายเลยทีเดียวนะครับใครสนใจก็ ลองไปเก็บดูแล้วกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับว่า หลังจากที่ลองเก็บไปแล้วเนี่ยมันยากเกินไปไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูฟังก์ชันอื่นกันนะครับ สำหรับเจ้าแอปนี้นะครับรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็จะเป็นการที่เราเนี่ย กดเล่นเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันผ่านด่านนะครับเราเนี่ยก็จะได้วงล้อในการหมุนเงินนะครับซึ่งวงล้อตรงนี้ถ้าเราหมุนได้เงินนะครับเราก็ถอนเงินตรงนั้นเนี่ยเข้า True Money Wallet ของเราได้เลยนะครับถ้าเกิดได้เพชรเนาะมันก็เอาไปสะสมเป็นเพชรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับแล้วก็ ช่องทางถัดมานะครับก็เป็นในส่วนของตรงนี้นะครับคือการเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราจะได้อยู่ที่คนละ 1.5 บาทต่อคนนะครับซึ่งเพื่อนของเราที่เราแนะนำหรือว่ากดลิงก์จากเราไปเนี่ย จะต้องทำการดูโฆษณานะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 20 โฆษณาด้วยกันนะครับเราถึงจะได้ 1.5 บาทต่อเพื่อน 1 คนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับแอปนี้นะครับแล้วก็อีก1ฟังก์ชันนะครับก็คือฟังก์ชันตรงนี้ 1,500 บาทตรงนี้นะครับลองจิ้มไปดูว่ามันคืออะไรนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราเนี่ย มาทำในส่วนของภารกิจรายวันนะครับก็เป็นการที่เราเนี่ย เล่นผ่านเนาะไปถึงเลเวลไหนเลเวลไหนนะครับแล้วก็มีการดูโฆษณาตรงนี้ด้วยว่าจะให้เราดูโฆษณากี่ครั้งเนาะอย่างเช่นวันแรกเนี่ย ก็ต้องผ่านไปถึงเลเวล5นะครับแล้วก็ดูโฆษณา15 ครั้งนะครับถึงจะได้ตรงนี้นะครับแต่ว่า วันแรกๆเนี่ยมันง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดให้ไปทำไปถึงวันที่7เนี่ยมันยากมากนะครับเพราะว่าโฆษณาของวันที่7เนี่ยมันเป็นหลักพันเลยนะครับแล้วด่านเนี่ยมันก็ยากมากด้วยนะครับก็ เอาเป็นว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับซึ่งแอปนี้เรามาสรุปกันนะครับแอปนี้เนาะแอปใหม่ตรงนี้นะครับ จะหาเงินได้ก็คือการเล่นผ่านด่านแล้วก็จะมีวงล้อให้เราหมุนขึ้นมานะครับก็ให้หมุนนะครับถ้าเกิดหมุนได้เงินก็ถอนเข้า True Money Wallet เนาะส่วนเพชรนะครับใครจะสะสมเพชรก็ ลองสะสมดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมมองว่ามันก็ค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าเงิน 1,500 บาทเนี่ยกว่าเราจะสะสมเพชรครบนะครับยากมากๆนะครับแต่ใครจะลองสะสมก็ลองดูได้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรเนาะวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับซอง True Money Wallet มูลค่า 15 บาทที่แจก 5 คนในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะ วางลิงก์ซองนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ซองหลังลงคลิปไปแล้ว 15 นาทีนะครับเพื่อนๆก็ สามารถมารับได้เลยนะครับใครที่รับไม่ทันก็ลองดูแอปนี้ได้นะครับเพราะว่า เราสามารถสมัครดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับกรอกเบอร์รับ True Money Wallet เริ่มต้นฟรีได้เลยนะครับวันนี้มีประมาณนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Richteam ด้วยนะครับวันนี้ไปละครับสวัสดีครับ